สวัสดีครับพบกับช่างสิงห์ครับ รีวิวนะครับ งาน นี่ครับ งานส่งกำคอรางไม้นะครับ ปีก50เซนแล้วก็ไกเซฟนะครับรางไม้ รวม130เซนนะครับ ก็วันนี้ก็จัดชุดรางไม้ไปก่อนครับพรุ่งนี้จัดส่ง พรุ่งนี้รีวิวทรงมือสอดรางไม้ต่อนะครับ สนใจติดต่อสั่งเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับไกเซฟนะครับ อ่ะ ลูกค้า ต้องการให้ทำแบบนี้ก็จัดให้นะครับ ลูกค้าบอก เร่งรีบนะครับ ก็เลยเอา กรงไกแบบนี้ใส่ และใส่ให้ไปก่อนนะครับ แกบอกรีบจัดให้ได้นะครับ ก็งานก็ และประมาณนี้นะครับ สนใจติดต่อสั่งงานได้นะครับ ราคาเหลือก็ประมาณ 2,500 รวมส่งนะครับ รวมท้ายรวมหัวก็170เซนนะครับ ราง130นะครับ ช่วงอันนี้ ช่วงนี้มหานี้50นะครับรางอีกนะครับ สนใจติดต่อสั่งงานเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ เงาตาแตกนะครับ ก็ เป็นงานสั่งทำนะครับ ต่อไปจะมี แต่เฉพาะรางไม้นะครับรางอลูและไม่ เอามาทำแล้วครับ ผมสู้ราคาไม่ไหวแล้วครับรางอลูนะครับแพงเกินนะครับ นี่นะครับ สนใจติดต่อราคามาได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับยังไงขอฝากด้วยนะครับ